เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีนายสุชัมบดีขาวขำ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมด้วยที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ปลัดและรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่าย เข้าร่วมโครงการ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 6 จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายราชัน ซุนฮั่ว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายอำเภอกุดจับ ข้าราชการ ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันปลูกต้นไม้ ณ พื้นที่สาธารณะนิคมสร้างตนเองห้วยหลวง ตำบลสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้มี 3 ข้อหลักๆ คือ 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา 2. เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน พร้อมกระตุ้นจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และ 3. เพื่อสร้างความรักความสามัคคี ผ่านการลงมือทำร่วมกันของทุกภาคส่วนในจังหวัดอุดรธานีค่ะ